กรรมการยืนไกลเลยฮะเราไกลเลย ไกลเลย ปากแก้วปากแก้วสู้ๆ เออ เอาขึ้นเอาขึ้นกลับกลับกลับ ใจเย็นปากแก้วได้ แค่นี้เหรอ คุณแม่เอาจริง มาอยู่มาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังนิดนึงเออ ถอยหลัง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  ขวาเลยขวาเลย
เขาเขาแงบเร็วมากเลยอ่ะเก่งจังเลย
เขาเก่งเขาเก่ง ในบ้านน้องเล่นเกมเก่ง ไม่แพ้ผมเลย
มาอีกแล้วอีบอลมาอีกแล้ว
เดี๋ยวบอลเราเก็บทีหลังได้ไหม เออ โหโคตรแม่นปอแก้วปอแก้วลูกบอลออกไปเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้ เอาไปคืนเอาไปคืนเออ ปอแก้วระวังชนระวังชน โอ้โหมุมโคตรยาก มุมอย่างยาก ได้ไหมได้ไหมคีบเลยคีบเลยเออ คืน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 เออมาอีกลูกมาอีกลูก เออ คีบคีบเออคืนคืน เล่นอะไรวะเนี่ย แปลจรวดแล้วแก้วแปลจรวดแล้ว แปลจรวดแล้วสุดยอดสุดยอด น้องเป้าสุดยอด เออเออ ขวาแก้ว นั่นน่ะสิ ปาแก้วปาแก้วปาแก้วอืด เออ เออเฮ้ยเฮ้ยอ้า นั่นน่ะสิผมก็ว่าอย่างผมก็ว่างั้นแหละครับ เอ้ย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  เอ้ย ไปแล้วไปแล้วพุ่งเลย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  เขี่ยเอาเขี่ยเอา
พอแล้วไปเลยไปเลย
ได้แล้ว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 
ไปเลย
แก้วกลับแก้วกลับ เดี๋ยว เดี๋ยว เออโค้งเออ วนวนวนเออ บอมไหมแก้วบอมบอม เออบอม เฮ้ยเฮ้ยเขาบอดบอม
ไม่ทันละ
เฮ้ยแชมป์ ชนะแล้ว แชมป์ โอ้แชมป์เลย แบบเท่าไหร่อะตึ๊ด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  ห้าสอง ห้าสอง หนึ่งสองสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สองห้าสิบห้าสิบสอง ว้า บอลเขา บอลเขาบอลเขาเขาเขาได้ห้าแต้มเท่าไหร่แหละ สิบสามสิบสามสิบห้าสี่สิบห้าสี่สิบห้า เราห้าสิบห้าสิบสอง เราห้าสิบสอง เราห้าสอง สี่ห้านั่นน่ะเราห้าสอง เออห้าสองด้วยแล้วมี นี่ห้าสิบสองสี่สิบห้า เขามีบอมด้วยลูกหนึ่ง
ห้าสิบสอง
ห้าสองอันนั้นอ่ะสี่ห้า เขานับคะแนนเขาเขาต้องไม่งงสิ ห้าสิบสอง เออ หันมาเร็วหันมาเร็ว ครูครูด้วยครูด้วย ครูครูด้วยครูด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หุ่นยนต์หุ่นยนต์คีบอยู่
เอาเปล่าถือจอยมาด้วย
เอ้ย
หนึ่งสอง